สัปดาห์สิ้นเดือนแบบนี้ครับใส่กันเต็มข้อล่อกันเต็มแข้งแน่นอนนะครับวันเสาร์แบบนี้เรามีมาฝากกัน 6 คู่สำหรับพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับที่อื่นเนี่ยก็มีกันเพียบครับไม่ว่าจะเป็นบุนเดสลีกากันโชเซียอิตาลีลาลิกาสเปนรวมถึงลีกเอิงของฝรั่งเศสติดตามกับเราได้ที่เหลาร้อยหลานะครับแต่วันนี้หยิบกันขึ้นมาพรีเมียร์ลีกล้วนๆครับ6คู่เริ่มกันตั้งแต่ลอนดอนดาร์บี้นะครับ 6:30 หัวค่ำนี่เชลซีเปิดบ้านรับการเยือนของฟูลแลมนะครับ3 ทุ่มตรงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่กำลังลุ่มลุ่นดอนดอนอยู่นะครับเพิ่งตกรอบลีกคัพมาวันนี้ต้องเปิดบ้านรับการเยือนของน้องใหม่อย่างเบิร์นสลีย์นะครับสเปอร์ครับฟอร์มกำลังแรงเลยทีเดียววันนี้เจอกับทางด้านของบอร์นมัธครับวูฟแฮมป์ตันเจอเอเวอร์ตันคู่นี้ก็สูสีครับซันเดอร์แลนด์แมวดำในฐานะเจ้าบ้านวันนี้เจอกับผึ้งน้อยอย่างเบรนท์ฟอร์ดนะครับแล้วก็คู่สุดท้ายคู่ดึกครับ5 ทุ่มครึ่งลีดยูไนเต็ดเจอกับนิวคาสเซิลมันแน่นอนครับ ทั้งหมด 6 คู่ครับจัดกันมันๆกับเหลาร้อยหลาครับไปเริ่มกันที่ลอนดอนกันก่อนละกันนะครับช่วงหัวค่ำครับเชลซีเปิดบ้านรับการเยือนของฟูลแลมครับคู่นี้เจอกันมาฤดูกาลที่แล้วนะครับเป็นทางด้านของเชลซีเนี่ยเปิดบ้านแพ้ฟูลแลมไป 1-2 แล้วก็บ้านฟูลแลมเชลซีก็บุกไปเอาคืนได้2-1นะครับสกอร์เดียวกันเลย2เกมแล้วในฤดูกาลที่แล้วที่เตะกันสกอร์สูงนะครับ10 นัดหลังเจอกันเชลซีชนะไป7ครับเสมอกันไป1ครั้งฟูลแลมชนะได้2ครั้ง แฮนดิแคป10 นัดเนี่ยก็สูสีนะครับเชลซีกินไป5ใน10ครับฟูลแลมกินไป4ใน10เจ้ากันไป1นัดผลงานของเชลซีครับนัดที่แล้วเตะพรีเมียร์ลีกนะครับบุกไปเยือนเวสต์แฮมชนะไป5-1ในเกมกลางสัปดาห์ไม่มีเล่นนะครับนัดเปิดฤดูกาลเปิดบ้านเสมอกับคริสตัลพาเลซไป0-0เก็บ4แต้มมายังไม่แพ้ใครนะครับผลงานของฟูลแลมบ้างนะครับเตะลีกครับมาในกลางสัปดาห์เนี่ยเปิดบ้านชนะบริสตอลซิตี้ไป2-0ในพรีเมียร์ลีกเสมอมา2นัดแล้วนะครับเสมอแมนยู 1-1 เสมอไบรตัน1-1ยิงได้ทุกนัดสำหรับฟูลแลมก็ถือว่ายังไว้วางใจยังอุ่นใจอยู่นะครับตัวผู้เล่นวันนี้ทางฝั่งของเชลซีวางเลียมดีแลบไว้เป็นหน้าเป้านะครับ แดนกลางเอนโซ ฟ r นันเดสครับไกเซโดนะครับวินเลียนโอลิเวล่านะครับรวมถึงทางด้านของเจาเปโดเนโต้ฟูลแบ็กก็ยังยืนกันครบนะครับเกมรับยังอยู่กันครบนะครับฟูลแลมวันนี้จัดทัพกันมาเน้นกลางเข้าสู้อยู่แล้วนะครับ5คนเลยทีเดียวลูคิเบเก้เซเซนยงคิงส์อีโวบี้นะครับเกมรุกใช้คาวันโยเป็นหน้าเป้าครับกำแพงคู่นี้เชลซีเปิดไม่เต็มครับค่อนข้างที่จะแพงทีเดียวเจอกับฟูลแลมลอนดอนดาร์บี้แบบนี้ด้วยนะครับใส่กันไม่ยั้งแน่นอนคู่นี้เรายังมองที่เชลซีครับฟอร์มกำลังแรงอยู่เลยนะครับแล้วก็เล่นกันเข้าขาเกมรุกเนี่ยก็ถือว่าจังหวะสุดท้ายคมนะครับจัดกันไปกับเชลซีที่เม็ดเต็มครับไปต่อกันอีกหนึ่งทีมครับช่วง3 ทุ่มนะครับเป็นทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของน้องใหม่อย่างเบิร์นสลีย์นะครับคู่นี้เจอกันมาด้วยการปี 2023-2024 นะครับก็เป็นทางฝั่งของแมนยูบุกไปเยือนเบิร์นสลีย์ชนะได้ 1-0 นัดที่เล่นในบ้านแมนยูล่าสุดเจอกันเสมอกันไป1-1ครับกินไม่ค่อยลงเท่าไหร่นะครับสำหรับแมนยูเวลาเจอกับเบิร์นสลีย์ในช่วงหลังนะครับผลงาน 10 นัดแมนยูชนะไป 6 เสมอ 3 ครับเบิร์นสลีย์ชนะได้ 1 นัดแฮนดิแคปแมนยูกิน 5 เบิร์นสลีย์กิน 5 ครับอย่างละครึ่งเลยนะครับที่กินไปผลงานของแมนยูเพิ่งตกรอบลีกคัพมานะครับบุกไปเยือนกิมสบี้ทาวน์โอ้เสมอ 2-2 ในเวลา 90 นาทีเตะจุดโทษยิงกันครบตัวเลยนะครับเป็นทางด้านของกริมสบี้ทาวน์ครับชนะได้ไปนะครับจุดโทษใน 12-11 ประตูครับเยอะทีเดียวนะครับผลงานของแมนยูยังเก็บแค่1แต้มในพรีเมียร์ลีกนะครับนัดล่าสุดบุกเสมอฟูแล่ม1-1 นัดแรกของฤดูกาลเปิดบ้านแพ้อาร์เซนอลไป 0-1 นัดหน้าเนี่ยแมนยูต้องไปเยือนแมนซิตี้ครับเป็นศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ครับเจองานหนักทั้งนั้นเลยแมนยูในช่วงต้นฤดูกาลนะครับหลังจากนั้นก็ต้องเปิดบ้านรับเชลซีอีกต่างหากนะครับนัดนี้จำเป็นต้องมี3แต้มครับมาดูผลงานของเบิร์นสลีย์น้องใหม่ของฤดูกาลนี้กันนะครับลงไปเล่นแชมเปี้ยนชิพมา1ฤดูกาลเท่านั้นเองแล้วก็กลับขึ้นมานัดล่าสุดเปิดบ้านชนะดาร์บี้ไป2-1ครับในลีกครับก่อนหน้านั้นเปิดบ้านชนะซันเดอร์แลนด์ไป2-0เก็บ3แต้มมาได้นะครับ เกมนัดแรกของฤดูกาลเนี่ยไปเยือนสเปอร์ครับแพ้ไป3-0นะครับผู้เล่นวันนี้ทางฝั่งของเจ้าบ้านแมนยูครับมาในรูปแบบ 3-4-3 เหมือนเดิมนะครับเกมรุกเชสโก้นะครับมาคัตคุนย่ารวมถึงทางด้านของเอมบูโมครับ แล้วก็มีทางด้านของเซิร์กเซ่นะครับนัดที่แล้วเนี่ยลงมาเล่นลวดลายนิดนึงนะครับนัดนี้ก็อาจจะได้เป็นสำรองแล้วก็สลับสับเปลี่ยนของเกมรุกของแมนยูนะครับเกมในแดนกลางครับ อาเมดนะครับคาเซมิโลบูโน่เฟอร์นันเดสดอกูนะครับฟูลแบ็ก2ฝั่งเป็นอาเมดกับทางด้านของดอกูนะครับเกมรับ3ตัวก็มีทางด้านของเดลิกลุกชอนะครับที่ฟิตลงสนามทันที่เหลือก็น่าจะเป็นโยโรนะครับฟอร์มค่อนข้างที่จะดีด้วยเบิร์นสลีย์วันนี้มาในรูปแบบ 4-5-1 เลยนะครับอัดกลางเข้าสู้ทิ้งเป้าไว้ตัวเดียวเก็บพักบอลเท่านั้นอย่างฟอสเตอร์นะครับลุ้นเต็มตัวครับสำหรับแมนยูในฤดูกาลนี้ลุ้นจะหนีตกชั้นหรือเปล่านะครับอาโมริมวันนี้ชี้ชะตาเลยวันนี้ถ้าเก็บ3แต้มไม่ได้เนี่ยอาจจะต้องเก้าอี้หักเลยครับ แมนยูเปิดแฮนดิแคปมาเมตรครึ่งครับค่อนข้างที่จะแพงเลยทีเดียวก็ยังมองว่าแมนยูน่าจะต้องปั้นแหละครับวันนี้เนี่ยจำเป็นต้องเก็บ3แต้มให้ได้นะครับ1เม็ดอาจจะมีชัยชนะ3แต้มอาจจะได้แต่แฮนดิแคปเมตรครึ่งอาจจะค่อนข้างที่จะไกลเบิร์นสลีย์ก็มีตีนนะครับไม่ใช่ว่าจะขี้คลี่นะครับวันนี้ ทางด้านของเบิร์นสลีย์น่าลงมากกว่าแต่เหลาร้อยหลายังมองว่าแมนยูวันนี้จัดเต็มแน่นอนนะครับเล่นในบ้านแบบนี้นะครับมันต้องลงตัวแล้วเพราะฉะนั้นคู่นี้เหลาไปกับแมนยูอีก1นัดครับถ้านัดนี้ไปแมนยูไม่ได้เนี่ยนัดหน้าสวนอย่างเดียวทั้งฤดูกาลนะครับไปต่อกันอีกหนึ่งคู่ครับฟอร์มแรงๆอย่างท็อตแนมฮอสเปอร์ครับวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของบอร์นมัธนะครับคู่นี้เจอกันมาฤดูกาลที่แล้วเป็นทางฝั่งของบอร์นมัธครับ หยิบชัยชนะได้1นัดในบ้านแล้วก็บุกมาเสมอกับสเปอร์ได้ในนัดล่าสุดที่เตะกันในบ้านของสเปอร์2-2ผลงานใช้ได้ครับเวลาทางด้านของบอร์นมัธเจอกับ ทางด้านของสเปอร์นะครับแฮนดิแคปกินอย่างคนละครึ่งนะครับ10 นัดหลังเจอกันสเปอร์ชนะ 5 เสมอ 2 บอร์นมัธชนะไป 3 นัด ผลงานของสเปอร์ครับฟอร์มดีเลยนะครับไม่ได้มีเตะกลางสัปดาห์ด้วยนักเตะพักมาเต็มอิ่มครับแล้วก็เก็บแมนซิตี้มาได้ในนัดล่าสุดด้วยนะครับบุกไปชนะเก็บ 3 แต้มสำคัญมาได้2-0 ก่อนหน้านั้นเปิดบ้านชนะเบิร์นลีย์ไป3-0 ในนัดแรกของฤดูกาลนะครับนัดหน้าสเปอร์ต้องไปเยือนเวสต์แฮมแล้วก็เจอกับดอนคาร์เตอร์ในลีกคัพก็ถือว่าเป็นงานไม่ยากเท่าไหร่นะครับผลงานของบอร์นมัธบ้างครับนัดล่าสุดเปิดบ้านแพ้ให้กับเบรนท์ฟอร์ดไป 0-2 ในลีกครับตกรอบไปนะครับก่อนหน้านั้นพรีเมียร์ลีกเนี่ยเก็บ 3 แต้มจากวูฟแฮมตันนะครับในบ้านชนะ1-0 เยือนลิเวอร์พูลครับ แพ้ไป 4-2 แบบสุดมันเลยนะครับ ตัวผู้เล่นวันนี้ทางฝั่งของสเปอร์นะครับ 4-3-3 เกมรุกมีทางด้านของคูดุสนะครับริชาร์ลิสันช่วงนี้โอ้กำลังมั่นใจเลยนะครับแล้วก็เบรนแนนจอห์นสันเกมในแดนกลางมีปาลินยาครับปั๊บซารวมถึงทางด้านของเบตันกูค่อนข้างที่จะลงตัวนะครับตัวเจ็บก็ยังเพียบอยู่นะไม่ว่าจะเป็นไบอันกิลเมดิสันคูลูเซฟสกี้ครับตัวเปลี่ยนก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ทางฝั่งของบอลสมัตครับวันนี้มาในรูปแบบ 4-5-1 ครับเน้นกลางรับเข้าสู้นะครับที่เหลือเนี่ยก็ตัวผู้เล่นหลักยังยืนกันครบตัวเจ็บยังมีเพียบไม่ว่าจะเป็นเลวิสคุปคริสตี้นะครับรวมถึงทางด้านของ กองหลังอย่าง จูเลียตนะครับที่เจ็บไปอูนาวยังเจ็บอยู่นะครับกำแพงคู่นี้น่าลงน่าจิ้มสำหรับสเปอร์อยู่ที่ครึ่งควบลูกนะครับไม่ถึงเมตรก็ถือว่าน่าลงทุนนะครับสำหรับสเปอร์วันนี้มีลุ้นนะครับให้5ดาวเลยก็แล้วกันเพราะฉะนั้นคู่นี้ไปกับสเปอร์ครับไม่ต้องคิดมากครับอีกหนึ่งคู่ครับวูฟแฮมตันเจอกับเอเวอร์ตันครับคู่นี้สูสีแน่นอนนัดล่าสุดเตะกันฤดูกาลที่แล้วนะครับเป็นการเล่นในบ้านของวูฟแฮมตันเสมอกันไป1-1เล่นบ้านเอเวอร์ตันเอเวอร์ตันชนะได้ถึง 4-0 นะครับผลงาน 10 นัดเจอกันวูฟชนะไป 5 เสมอ 2 เอเวอร์ตันชนะไป 3 แฮนดิแคปวูฟกินดีกว่านะครับกิน 6 ใน 10 เจ้าไป 1 เอเวอร์ตันกินไป 3 ผลงานของวูฟล่าสุดลีกครับผ่านเข้ารอบได้ครับเปิดบ้านชนะเวสต์แฮมไป 3-2 ในพรีเมียร์ลีกยังเก็บแต้มไม่ได้ครับแพ้แมนซิตี้ในนัดแรกของฤดูกาลเยือนบอร์นมัธนัดที่ 2 ก็แพ้ไป 1-0 มีโดนใบแดงด้วยนะครับ ผลงานของเอเวอร์ตันบ้างครับในลีกครับก็ยังผ่านเข้ารอบนะครับเจอของง่ายครับเล่นกับแมนฟิลด์ชนะไป 2-0 ในบ้านครับแล้วก็เก็บ 3 แต้มในพรีเมียร์ลีกมาได้แบบสำเร็จนะครับชนะไบรตัน2-0 ครับเกมเยือนนัดแรกของฤดูกาลเนี่ยแพ้กับลีดยูไนเต็ดไป1-0 ครับ ผู้เล่นวันนี้ก็ถือว่ามากหน้าหลายตานะครับสำหรับวูฟแฮมตันยังใช้ชุดเดิมนะครับที่ลงสนามตัวจริงยังยืนกันครบทางฝั่งของเอเวอร์ตันวันนี้ได้แบลลี่ครับจราดเบเว่นยังเจ็บอยู่นะครับรวมถึงทางด้านของแพทติสันกองหลังตัวหลักทั้ง2คนเลยก็น่าจะมีปัญหาในเกมรับอยู่ที่ว่าจะยิงได้หรือไม่เท่านั้นสำหรับเอเวอร์ตันนะครับเกมรับค่อนข้างที่จะเหนียวแต่ตัวหลักเจ็บไปแฮนดิแคปวันนี้ทางฝั่งของเอเวอร์ตันนะครับเป็นรองแค่น้ำเท่านั้นนะครับวูฟน้ำขาวครับเอเวอร์ตันน้ำเต็มคู่นี้เรายังมองว่าเอเวอร์ตันครับมีโอกาสที่จะเบียดอยู่ มุมเสมอมีเยอะนะครับสกอร์ต่ำมันน่าจะมาครับสำหรับคู่นี้2เมตรกว่ากดไปต่ำได้นะครับสำหรับทางด้านของเอเวอร์ตันวันนี้ความพร้อมดีกว่าเพราะฉะนั้นคู่นี้เหลาไปกับเอเวอร์ตันกำแพงเสมอหรือปปครับไปต่อกันอีกหนึ่งคู่ครับซันเดอร์แลนด์แมวดำวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของเบรนท์ฟอร์ดนะครับคู่นี้เจอกันมาล่าสุดย้อนไปแชมเปี้ยนชิพนู่นเลยครับปี 2017-2018 เป็นเบรนท์ฟอร์ดบุกมาชนะซันเดอร์แลนด์ได้คาบ้านเลยนะครับที่2-0นะครับบ้านเบรนท์ฟอร์ดเสมอกัน 3-3 แล้วก็ใน FA คัพปี 2006 เบรนท์ฟอร์ดชนะไป2-1 เจอกันไม่ค่อยบ่อยนะครับสำหรับคู่นี้สลับกันขึ้นสลับกันลงนะครับแล้วก็เพิ่งจะมาเจอกันในพรีเมียร์ลีกในการนี้เลยนะครับผลงานของซันเดอร์แลนด์นะครับในลีกครับ แพ้จุดโทษกับฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ไปนะครับใน 90 นาทีเสมอ 1-1 แพ้จุดโทษตกรอบไปนะครับ ผลงานในพรีเมียร์ลีกเก็บ 3 แต้มนัดแรกมาได้นะครับชนะเวสต์แฮมถึง 3-0 นัดที่ 2 ไปเยือนเบิร์นสลีย์แพ้ 2-0 ครับ ผลงานของเบรนท์ฟอร์ดครับในลีกครับก็ยังเข้ารอบครับบุกไปเยือนบอร์นมัธล่าสุดชนะได้ 2-0 ตัวผู้เล่นพักน้อยกว่านะครับทางฝั่งของซันเดอร์แลนด์เนี่ยเตะวันที่ 27 นะครับแล้วก็ทางฝั่งของเบรนท์ฟอร์ดเตะวันที่ 27 เหมือนกันแต่เตะหลังกว่านะครับกำแพงคู่นี้เป็นฝั่งของซันเดอร์แลนด์นะครับเปิดมาปอแล้วลงมาเหลือแค่เสมอเท่านั้นน้ำ-10ก็ถือว่าออกได้ 3 หน้าครับเจอกันทีไรสนุกทุกทีมีประตูกันตลอดลุ้นกันที่เม็ด3สกอร์สูงยังได้นะครับสำหรับคู่นี้ยังมองที่เบรนท์ฟอร์ดครับถึงแม้ว่าจะเป็นทีมเยือนมีปัญหาเกมเยือนแต่ณนาทีนี้เหนือกว่าครับเพราะฉะนั้นคู่นี้กำแพงเสมอไปเบรนท์ฟอร์ดครับปิดท้ายกันที่คู่สุดท้ายนะครับคู่ดึกครับลีดส์ยูไนเต็ดเจอกับนิวคาสเซิลคู่นี้เจอกันมาบ่อยนะครับในพรีเมียร์ลีกเนี่ยย้อนไปปี 2022-2023 ครับก่อนที่ลีดจะลงไปเล่นแชมเปี้ยนชิพนะครับไต่ขึ้นมาอีก1ฤดูกาลฤดูกาลนี้ก็เป็นสีสันเลยนะครับ ลีดส์ยูไนเต็ดกับนิวคาสเซิลเสมอกันมา2นัดในฤดูกาล 2022-2023 นะครับทั้งเหย้าและเยือนบ้านของลีดนัดล่าสุดเตะกันเสมอกัน2-2 บ้านนิวคาสเซิลเสมอ 0-0 นะครับ10นัดเจอกันลีดชนะไป3เสมอกันถึง4นัดครับนิวคาสเซิลชนะไป3นัดแฮนดิแคปลีดกินเยอะกว่า6ใน10นัดเลยผลงานของลีดยูไนเต็ดนะครับนัดล่าสุดเตะลีกครับ ก็แพ้จุดโทษไปกับทางด้านของเชฟฟิลด์เวนส์เดย์นะครับในเวลาเนี่ยเสมอ 1-1 ยิงไม่เข้าเลยนะครับจุดโทษลีดยูไนเต็ดแพ้ไป 3-0 เลยใน พรีเมียร์ลีกเนี่ยนัดแรกชนะเอเวอร์ตัน 1-0 นะครับไปเยือนอาร์เซนอลเนี่ยแพ้ถึง5-0 นะครับสำหรับลีดยูไนเต็ดเกมเยือนก็ต้องตรงข้ามเลยครับ นิวคาสเซิลบ้านครับนัดล่าสุดเตะพรีเมียร์ลีกเนี่ยแพ้ลิเวอร์พูล2-3 นะครับ นัดเปิดฤดูกาลเก็บ1แต้มจากแอสตันวิลล่ามาได้ครับนัดที่แล้วเนี่ยก็ถือว่าไม่ได้นะครับเกือบเก็บได้เหมือนกันนะครับแต่ลิเวอร์พูลทีเด็ดดีกว่าครับชนะไป3-2 แล้วก็นิวคาสเซิลโดนใบแดงด้วยนะครับนัดหน้าของนิวคาสเซิลเจอวูฟแฮมตันครับกลางสัปดาห์ไม่มีเตะนะครับนิวคาสเซิลพักมาเต็มอิ่มความฟิตสมบูรณ์ของผู้เล่นดีกว่าอยู่แล้วนะครับลีดยูไนเต็ดวันนี้มาในรูปแบบของ 4-3-3 นะครับตัวผู้เล่นตัวหลักยังยืนกันครบขาด กองหลัง1คนที่รอเช็คความฟิตอย่างทางด้านของเอ็มพาดูคนเดียว ฝั่งของนิวคาสเซิลวันนี้มาเต็มครับ 4-3-3 แต่ตัวเจ็บไม่มีครับตัวสำรองมีเพียบครับเกมรุกใช้เอเลนกานะครับกอร์ดอนแล้วก็ฮาวิสบานนะครับเกมรุกจัดจ้านทีเดียวเกมในด้านกลางครับ3ตัวยืนครบนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของโจลิงตันนะครับโตนาลิรวมถึงบูโน่กิมาไลส์นะครับยังยืนกันครบเลยทีเดียว วันนี้กำแพงเป็นฝั่งของนิวคาสเซิลครับเปิดปปเท่านั้นนะครับหลังจากที่เปิดมาถึงครึ่งเมตรขาดทีเดียวแต่ลงเหลือแค่ปปก็ยังมีหวั่นครับลีดยูไนเต็ดเล่นในบ้านเล่นค่อนข้างที่จะดีด้วยนะครับแต่วันนี้เราขอเสี่ยงไปกับสาลิกาดงนิวคาสเซิลละกันครับวันนี้จัดกันแบบเต็มๆคู่ดึกคู่มันแน่นอนครับนิวคาสเซิลครับปปครับจัดไปครับครบจบเรียบร้อยครับ6คู่พรีเมียร์ลีกค่ำคืนนี้หยิบยกกันขึ้นมาหน้าช่องนะครับที่เหลือเนี่ยพี่ท่านไหนอยากรับจานเด็ดจานชุดไม่ว่าจะเป็นลีกของเยอรมนีนะครับบุนเดสลีกาการโชเซียอิตาลีนะครับเดี๋ยวมีทีเด็ดจานเด็ดหรือว่าทางด้านของจานชุดให้นะครับวันนี้จัดจานชุดใหญ่ๆให้แบบเน้นๆสักชุด2ชุดละกันพี่ท่านไหนอยากรับทักกันที่ @100ra นะครับ6คู่ค่ำคืนนี้สรุปกันสักหน่อยครับเชลซีฟูแล่มลอนดอนดาร์บี้แต่เหลาไปเชลซีเมตรเต็มหรือครึ่งควบลูกนะครับแมนยูกับเบิร์นสลีย์ยังไว้ใจแมนยูอยู่ถ้านัดนี้แพ้อาโมริมตกเก้าอี้แน่นอนนะครับเมตรครึ่งจัดไปครับวัดใจกันกับโต๊ะสเปอร์กับบอร์นมัธครึ่งควบลูกยังมองที่สเปอร์น่าจะเก็บ3แต้มได้นะครับวูฟตันกับเอเวอร์ตันคู่นี้ขอไปเอเวอร์ตันละกันนะครับความเหนียวความคมยังดูดีกว่าวูฟในช่วงนี้นะครับซันเดอร์แลนด์เบรนท์ฟอร์ดราคาเสมอกำแพงนี้ดูดีแน่นอนครับไปกับเบรนท์ฟอร์ดครับลีดยูไนเต็ดกับนิวคาสเซิลยังไว้ใจนิวคาสเซิลในคู่ดึกนะครับครบจบเรียบร้อย6คู่ค่ำคืนนี้พี่ๆคิดเห็นยังไงคอมเมนต์กันมาได้ด้วยนะครับอยากรู้ว่าจัดจานชุดยังไงจานเด็ดยังไงคอมเมนต์กันมานะครับสำหรับวันนี้ครับดูบอลกันให้สนุกครับพรุ่งนี้ตื่นมารับตังค์เหมือนเดิมครับสวัสดีครับ